ที่ดิน ที่ตัวเมืองขอนแก่น ห่างจากบึงหนองโคตรแค่ ห้าร้อยเมตรเท่านั้น ห่างจากถนนศรีจันทร์นะครับถนนเส้นหลักนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ถนนเส้นนี้กว้างประมาณแปดเมตรนะครับแต่พอดีมันมีหญ้าขึ้นเฉยๆนะครับ เป็นสภาพที่ดินณปัจจุบันนี้เนื้อที่หกไร่สองงานกับอีก สิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา ขายไร่ละ หกล้านสามราคาคุยกันได้ ตีเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะครับ รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบเอ็ดล้าน สองแสนบาท นะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ มีคนมาเช่าทำเป็นคาเฟ่ ชื่อร้าน ซาวสี่คาเฟ่นะครับ ข้างหน้านี้เป็นที่ดินของ อีกเจ้าหนึ่งซึ่งเขาก็ขายมีทั้งหมด แปดไร่กว่าๆนะครับ หน้ากว้างที่ถนนศรีจันทร์ประมาณแปดสิบเมตรได้นะครับข้างหน้านะครับแต่ราคาจะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ของเรา หกไร่ สองงาน สิบเอ็ดจุดแปด ตารางวา เข้าออกได้สองทางนะครับ เส้นที่บอกว่าถนนทางเข้า กว้างแปดเมตร ห่างจากถนนเส้นหลักถนนศรีจันทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับอีกทางหนึ่งถนนกว้างสี่เมตรนะครับ แบ่งขายได้นะครับ แบ่งขายได้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าแบ่งขายเนี่ย ก็จะมีทางเข้าแค่ทางเดียว ทางหนึ่ง ทางเข้ากว้างสี่เมตรอีกทางหนึ่งทางเข้ากว้างแปดเมตร ถนนทางเข้านะครับกว้างแปดเมตรกับอีกสี่เมตรนะครับ ส่วนที่ติดถนนจริงๆนะครับ ติดกับถนนที่ดินแปลงเนี้ยติดกับถนน ประมาณยี่สิบเมตร ตรงนี้ครับตรงที่เลยบ้าน เป็นประตูตรงนี้นะครับทางเข้าติดกับถนน สาธารณะประมาณยี่สิบเมตร จาก ปากทางเข้าจนถึงถนนเส้นใหญ่ ห่างจากถนนศรีจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เท่านั้น ถนนเข้ามากว้างแปดเมตร ตรงนี้เป็นภาพมุมสูง จะเห็นบึงหนองโคตรนะครับตรงนั้นนะครับ ห่างแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ ห่างจาก สนามบินประมาณสิบห้ากิโลเมตรห่างจากเซ็นทรัลโรงพยาบาลดังๆเช่นโรงพยาบาล ศรีนครินทร์ราชพฤกษ์กรุงเทพ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของ เส้นทางที่จะมาที่ดินทางนี้นะครับ ห่างจากถนน มะลิวัลย์แค่ หนึ่งกิโลเมตรครึ่งเข้า มา ได้หลายทางนะครับถ้ามาจากทางมะลิวัลย์ ห่างเลี่ยงเมืองก็ประมาณ สามกิโลเมตร บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของรูปแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดที่เห็นนี้เป็นขนาดคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับถนนกว้างแปดเมตรนะครับ แล้วก็อีกทางหนึ่ง กว้างสี่เมตร ส่วนที่ติดถนนสาธารณะนะครับประมาณยี่สิบเมตร เจ็ดสิบห้า ร้อยสิบเมตรประมาณนี้นะครับรูปที่ดินเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นทางเข้านะครับวิ่งจากถนนศรีจันทร์นะครับที่มาจากบึงหนองโคตรหรือมาจาก เส้นเซ็นทรัลนะครับ ตรงนี้เรียกว่าถนนศรีจันทร์นะครับ แถวนี้แวดล้อมด้วยหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ๆ หลายโครงการ ย้ำว่าตรงนี้ถนนกว้างแปดเมตรนะครับเพียงแต่ว่า มี หญ้าขึ้นนะครับแล้วก็มีการสร้างลุกล้ำตรงนี้นะครับจะมีสร้างลุกล้ำเข้ามานะครับ เขาสร้างทำเป็นลุกล้ำเข้ามาประมาณนั้น วิ่งเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากถนนเส้นใหญ่ ตรงนี้เป็นภาพนิ่งนะครับให้ดู สรุปนะครับที่ดิน จำนวนหกไร่สองงาน สิบเอ็ดจุดแปด ตารางวาขายไร่ละ หกล้านสามต่อรองได้รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนบาท แบ่งขาย ได้ สามไร่ครึ่ง หรือจะ ซื้อข้างหน้าต่อ